เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
สี่ทุ่มมีนัดกับผีโพง วิถีชีวิตชาวชนบทภาคอีสาน การหาเก็บผักตลอดจนล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาทำเป็นอาหารอยู่ในสายเลือด เชื่อแน่ว่าทำเป็นตั้งแต่เด็กน้อย ย้อนกลับไปเมื่อปีพศสองห้าสามห้า ตอนนั้นผมเรียนอยู่ป หก เรียกได้ว่ารุ่นนี้หากบหาอึ่งขุดแยะหาปลาจนช่ำชอง เริ่มหาตั้งแต่ตัวกระเปียกเดียวก็จับเป็น ตัวผมนั้นได้เรียนรู้วิธีวางตาข่ายดักปลาวางเบ็ดตกปลามาจากพ่อ เพียงไม่กี่วันก็สามารถหากับข้าวได้ เพียงไม่กี่วันก็ปล่อยเดี่ยว ต้องเสียเงินจ่ายตลาดให้สิ้นเปลือง พืชผักหาเก็บเอาได้ตามแหล่งน้ำท่วมขัง ได้แก่ ผักกาดจอง ผักพาย ผักบุ้งนา หรือไม่ก็หาตามป่า มีผักขึ้นหลายชนิดให้เก็บกินเช่น ผักเม็ด ผักติ้ว ผักกระโดนป่า และยังมีเห็ดอีกหลายชนิดที่ขึ้นเอง เช่น เห็ดเผาะ เห็ดขอน คือจะเป็นเห็ดที่ขึ้นตามขอนไม้ที่ผุๆพังๆ เห็ดปวก ทางภาคกลางก็เรียกเห็ดโคน บางครั้งเก็บได้มากเกินพอจะประกอบอาหาร จนต้องแบ่งปันให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง เป็นน้ำใจของคนในชนบทที่มีต่อกัน กิจกรรมหนึ่งที่เด็กอย่างผมชอบ และชวนเพื่อนวัยเดียวกันออกหาเสมอ ก็คือออกปักเบ็ดตอนกลางคืน คือวันเกิดเรื่อง ผมจำได้ดี คืนนั้นฝนตกพรำๆตั้งแต่ห้าโมงเย็น ผมเลิกเรียนก็รีบทำการบ้าน อ่านหนังสือและกินมื้อเย็น ก็นั่งรอให้ฝนหยุดตกอย่างนี้ คิดในใจกบต้องออกมาจับคู่แน่นอน เดาไม่เคยผิด ผมจึงเอาไฟฉายแบตเตอรี่ออกมาตรวจเช็คสภาพไปพลางๆ ตามด้วยเบ็ดปักและข้องสำหรับใส่ปลา หกโมงเย็นก็เริ่มค่ำ และฝนยังตกไม่หยุด ผมจึงใส่เสื้อกันฝน พอดีไอ้จ้อยกับไอ้นิด เพื่อนสองคนนี้บ้านอยู่ใกล้ๆส่องไฟฉายเดินมาชวนผม ซึ่งผมก็เริ่มเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เด็กวัยนี้ในชนบทถือว่าโตพอที่จะดูแลตัวเองได้ ผู้ปกครองจะปล่อยให้ออกไปส่องกบดักปลา ด้วยในหมู่บ้านก็มีไม่กี่หลังคาเรือน ทุกคนรู้จักกันหมดจึงไม่มีปัญหา และไม่ต้องกลัวอันตรายเพราะเด็กมักจะมีความคุ้นเคยในพื้นที่เป็นอย่างดีผมเปิดแสงไฟที่คาดไว้บนหน้าผากกับแบกคันเบ็ดพลุงพลังอีกมือถือกระเป๋าใส่ไส้เดือน นำหน้าเพื่อนเดินออกไปท่ามกลางสายฝนเบาบางกระเซ็นสายลงมาเมฆฝนดำทะมึนฟ้าคำรนดังกึกก้อง คืนนี้จะไปปักเบ็ดกันแถวไหนดีบักเกม เจ้านิดถาม กูว่าจะหาแถวนาเท่าแต้มเขาว่าลำห้วยติดนาเท่าแต้มปลาแถวนั้นมันชุม เออก็ดีเหมือนกันปักเบ็ดเสร็จแล้วออกไปส่องกบกันต่อแถวนั้นเขาก็ว่ากบชุมเหมือนกัน เขียดอีแอะมั่งตัวมันเล็กกระจ้อยคืนนี้กูจะไปหาเขียดอีโม บักจ้อยแบกคันเบ็ดตามมามือก็ผลักหลังเพื่อนให้เร่งเดิน พวกเราตกลงกันเรียบร้อยก็มุ่งหน้าไปที่นาของเท่าแต้ม ท้องนายามนี้ชาวนายังไม่ได้ไถดะเดินค่อนข้างง่ายสิ่งที่ต้องระวังก็คืองู พวกเราจึงไม่ลืมจะพกเอาลูกมะนาวใส่กระเป๋ากางเกงมาด้วย เพื่อป้องกันงูพิษต่างๆเพราะฝนตกชุม กบเขียดออกหาคู่ งูก็ออกหากินเช่นเดียวกัน มีโอกาสเสี่ยงที่คนจะไปเจอมันเข้า ไม่ทันระวังจะถูกฉกเอาได้ เรื่องงูพิษกัดหมู่บ้านของผมเคยมีคนถูกงูเห่าฉกกัดถึงตายมาแล้ว จากการออกตีกบในเวลากลางคืนชาวบ้านมีความเชื่อสืบทอดกันมาว่าให้พกมะนาวป้องกันงูด้วยฤทธิ์มะนาวกับงูไม่ถูกกันนั่นเอง เจ้าของนาที่หมายคือเท่าแต้ม แกเป็นคนลึกลับอาศัยอยู่โดดเดี่ยวจากผู้คนและสังคมครั้งหนึ่งเคยได้ยินพ่อกับลุงคุยกันแล้วเรียกเท่าแต้มขาลาย ผมสงสัยเลยถามว่าทำไมต้องขาลาย พ่อบอกว่าเพราะสักยันต์ที่ขา เท่าแต้มคนนี้เป็นคนมีวิชาอาคม ผมเองโตมาวันหน้าก็อยากมีวิชาอาคมเช่นกัน แต่ไม่อยากมีขาลาย ครูที่โรงเรียนบอกว่าพวกโจรชอบสักยันต์เนื้อตัวลายเหมือนกบเหมือนเขียดลุงได้ยินผมพูดก็หัวเราะบอกอย่าเลยไอ้หลาน พวกมีวิชาถ้ารักษาไว้ไม่ได้ของมันจะเข้าตัว เด็กอย่างผมไม่เข้าใจหรอกอะไรคือของเข้าตัว รวมทั้งไม่เคยเห็นหน้าเท่าแต้ม พ่อกับลุงได้พูดอีกว่าเด็กอย่างผมอย่าได้เข้าไปใกล้เถียงนาของเท่าแต้ม ลูกหลานเท่าแต้มไม่เคยเห็นมีใครมาเยี่ยมมาหาแกเอาแต่เก็บตัวเงียบ ช่วงหัวค่ำถึงจะออกมา และนานครั้งชาวบ้านจึงจะได้เห็นหน้า เรื่องนี้เด็กอย่างผมไม่ได้ใส่ใจสักนิด ก็คิดว่าไม่มีอะไรที่ต้องระวัง ใต้ฟ้ายามนี้ฟ้าแลบฟ้าร้อง ไหนจะลมคางหวิดหวิว เถียงนาของเท่าแต้มตั้งอยู่ที่ดอน ลายล้อมด้วยไม้ยืนต้นทำให้แลดูลึกลับ ถัดไปอีกหน่อยจะเป็นคูน้ำ อุดมไปด้วยผักบุ้งกับผักกระเฉด และแน่นอนปลามีชุม เป้าหมายที่เราจะไปปักเบ็ดในคืนนี้ เมื่อไปถึงพวกเราเริ่มลงเบ็ด ปักดินจนแน่ใจว่าแน่นดีพอ ส่วนปลาจะมากินเหยื่อเมื่อไหร่นั้นต้องใช้เวลา ต้องหมั่นมายามเบ็ดดูว่าปลาติดเบ็ดหรือยัง ช่วงนี้เราจึงออกไปส่องกบในนาแถวนั้นไปพาง แล้วค่อยย้อนมาดูเป็นระยะ กะกันว่าสี่ห้าทุ่มได้หรือไม่ได้ก็จะกลับกันแล้ว เพราะถ้ากลับดึกกว่านี้จะตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทัน ครูที่โรงเรียนดุมาก จ้องจะลงโทษใช้ไม้เรียว เด็กรุ่นผมจะรู้พิษสงกันดี คืนนั้นกบชุกชุมเป็นพิเศษ พวกเราทั้งสามคนแยกย้ายกันส่องไฟ แต่ก็เว้นช่วงไม่ทิ้งห่างกันเท่าไหร่นัก ด้วยใช้สายตาเป็นตัววัดความห่าง สายฝนยังคงตกพรำๆแต่กบก็จับคู่ร้องอบอบนั้นทำให้พวกเราเพลิดเพลินจนลืมสนิท บางครั้งเผลอเดินมาเกือบมาถึงเถียงนาของเท่าแต้ม จึงต้องรีบถอยห่างออกไป ด้วยลึกๆแล้ว เด็กอย่างเรากลัวความลึกลับของแก ผมจึงส่องไฟฉายตีกบไปเรื่อยๆ พอส่องไปได้สักพัก ผมก็ส่องไฟไปหาเพื่อนๆที่มาด้วยกัน ก็พบว่าอยู่ครบ แต่กลับมีดวงไฟเพิ่มขึ้นอีกดวง รวมแล้วเป็นสี่ดวง จนเกิดคำถาม แล้วไฟดวงที่สี่เป็นของใครกัน ผมสงสัยและตั้งคำถามในใจ แต่ก็คิดไปว่า อาจจะเป็นชาวบ้านที่ออกมาตีกบเช่นเดียวกัน คิดได้ดังนั้น จึงส่องไฟเข้าไปหา หวังดูหน้าว่าเป็นใคร เป็นคนที่ผมรู้จักหรือเปล่า พอฉายไฟไปถึง เจ้าของแสงไฟปริศนาก็รีบเดินหาออกไป ผมตามไปอีกจะดูหน้าให้ได้ แต่เดินยังไงก็ตามไม่ทัน ด้วยความโมโห ผมจึงหยุดตาม และเลิกสนใจไปในที่สุด ผมเดินย้อนไปสมทบกับเพื่อนๆ สอบถามกันไปมาถึงปริศนาของกบและปลาที่หากันมาได้ ขณะนั้นเองจะด้วยความเมื่อยขบผมบิดเอว และเบนสายตาไปอีกด้านหนึ่ง จึงไปเห็นแสงไฟปริศนามันกลับมาอีกแล้ว เจ้านิดหันมามองตามผม เลยถาม รู้ไหมเป็นแสงไฟของใคร ผมสั่นหน้าบอกไม่รู้ จะเข้าไปทักเขาก็หนีไป สงสัยเป็นคนต่างบ้าน เขาไม่อยากทักเรา ด้วยความที่เดินจนเหนื่อยฝนตกพรำๆไม่หยุดจนร่างกายเด็กอย่างพวกเราสั่นสะท้านเป็นระยะ ผมจึงเรียกเพื่อนให้มานั่งพักขาบนคันนาพูดคุยหารือกัน อีกครู่เราจะไปยามเบ็ดถ้าได้ปลามาอีกสองสามตัวก็คงพอแล้วไม่จำเป็นต้องรอถึงสี่ทุ่มค่อยกลับเจ้านิดกับเจ้าจ้อยก็ชักจะไม่ไหวเหมือนกัน อากาศยามนี้มันหนาวจนขนลุกในระหว่างนั้นดวงไฟปริศนานั้นยังคงลอยวนเวียนไปไม่ไกลจากพวกเราทำเอาผมนึกฉงน เขาจะมาทักเราหรือเปล่าเหมือนจดจดจ้องจ้องและก็ถอยห่างไปอีกผมเห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงสะกิดแขนเพื่อนๆให้พร้อมใจกันส่องไฟใส่ทันที สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเจ้าของแสงไฟฉายนิรนามนั้น เขาคงตกใจรีบวิ่งหนีไปทางเถียงนาของเฒ่าแต้ม เราท่านเห็นหน้าเพียงแวบเดียวน่าจะเป็นคนแก่ร่างผอมผมยาวกระเซาะกระเซิง ที่น่าแปลกคือเขาไม่สวมเสื้อไม่รู้ทนหนาวได้อย่างไร เราตกตะลึงกับพฤติกรรมนั้นและปรึกษากันว่าน่าจะเป็นเฒ่าแต้มอย่างไม่ต้องสงสัย ครู่ต่อมาเราทิ้งเรื่องของเฒ่าแต้มไว้แค่นั้นด้วยหมายใจจะเก็บเบ็ดจะได้กลับกันเสียที เดินมาถึงคูน้ำใกล้กับเถียงนา พลัน ก็ได้ยินเสียงประตูที่พักของเฒ่าแต้มเปิดออกเห็นร่างคนเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มก้าวลงมาทีละขั้นด้วยความยากลำบากทีแรกพวกเราก็คิดว่าแกคงจะลงมาถ่ายหนักถ่ายเบาแต่ผิดคาดแกกลับเดินตรงไปที่คูน้ำใกล้กับพวกเรา ทีแรกนึกเกรงว่าเฒ่าแต้มจะเดินมาด่าพวกเราซะอีกแต่กลับย้อนขึ้นไป แถวนั้นมีพุ่มไม้บดบังเราจึงไม่เห็นอะไรอีกต่อจากนั้น จะด้วยมีอะไรมาดลใจก็แล้วแต่ พวกเราจึงค่อยๆย่องตามไปดู เห็นเฒ่าแต้มนั่งยองๆกลับได้ยินเสียงยุบยิบยุบยิบแล้วค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ทีละนิดด้วยความอยากรู้ เสียแต่เพื่อนคนหนึ่งดันพลาดสะดุดรากไม้ล้มส่งเสียงดังร้องโอยเฒ่าแต้มหันหน้ามาพร้อมกับแสงสว่างแบบเดียวกันกับที่เราเพิ่งเจอมาจากบุคคลปริศนา เราตกตะลึงจนแทบบ้าเพราะไอเสียงยุบยิบยุบยิบที่ได้ยินนั้น มันเป็นกบตัวใหญ่ตัวหนึ่งคาปากของเฒ่าแต้มอยู่เลย แกจับกบตัวนั้นดูดเมือกคาวสดๆเหมือนกับดูดไอติม มันดิ้นรนแต่ไม่มีเสียงออกมาอีกแล้ว พอรู้ว่ามีคนมองอยู่แกจึงหันมายืนเต็มตัว ผมตกตะลึงเพื่อนก็เช่นเดียวกันยืนทื่อกันหมดเพราะเพิ่งเห็นเฒ่าแต้จะจะครั้งแรกแกเป็นชายชราร่างผอมสูงมีแต่หนังหุ้มกระดูกดวงไฟที่สว่างนั้นหาใช่มาจากไฟฉายเหมือนของเรา แสงมันออกมาจากจมูกของแก เราจึงเห็นปากที่อาบไปด้วยเลือดจากกบเขียดปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ชายชราตะลึงตาดุดัน เด็กอย่างเรามีหรือจะทนเฉยอยู่ได้หันหลังวิ่งไม่คิดชีวิตแล้วพอมารู้สึกตัวอีกทีก็มาถึงหน้าบ้าน ผมตะโกนเรียกจนแม่เปิดประตูบ้านออกมารับแทบไม่ทัน เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันเด็กๆแล้วไปไหนกันมา แม่ ตาแต้มตาแต้มเป็นผี ใครใครเป็นอะไรผีอะไรบ้านเรามีที่ไหน มีจริงๆนะแม่พวกเราเห็นเฒ่าแต้มกินกบเป็นๆด้วยมันยังดิ้นคาปากเฒ่าแต้มอยู่เลย ตาฝาดหรือเปล่าลูก แม่พูดในทำนองไม่เชื่อและบอกผมไปอาบน้ำและเข้านอน เจ้านิดกับเจ้าจ้อยกลับบ้านเองไม่ไหวจะขอนอนค้างด้วย เรารีบเข้าห้องนอนและคุมโปงจนถึงเช้า พอเช้าปุ๊บแม่ก็รีบมาปลุกพวกเราให้ตื่น จะได้กลับบ้านใครบ้านมัน แม่เห็นว่าผมป่วยไปเรียนไม่ไหวเพื่อนก็เช่นเดียวกัน พอสายหน่อยพวกพ่อแม่จึงพาไปรดน้ำมนต์ที่วัดหลวงพ่อที่วัดบอกว่าที่พวกเราเห็นนั้นคือผีโพง ซึ่งชอบหากินของสดของคาวในตอนกลางคืน ลักษณะคล้ายกระสือแต่เป็นเพศชาย พวกนี้นิยมเรียนวิชาอาคมหรือเลี้ยงว่านบางชนิดแล้วขาดการดูแลหรือว่ามีอานุภาพแก่กล้าจึงให้โทษ ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอผีประหลาดในชีวิตเคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เล่าจนต้องประสบกับตัวเองภาวนาขออย่าได้เจอเจอกันอีกเลย เพราะมันน่ากลัวมากตั้งแต่บัดนั้นมาพวกเราก็ไม่เคยเห็นเฒ่าแต้มอีกเลยคิดว่า แกคงจะกลัวว่ามีคนมารู้มาเห็นว่าแกเป็นผี ก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่นนับตั้งแต่บัดนั้นแต่พวกเราทุกคนกลับไม่เคยลืมเลือนใบหน้าของแก ในคืนนั้นได้เลยแม้แต่วันเดียว เหมือนกับฝันร้ายที่คอยตามติดตลอดมา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ